ตาอันเดิมอะโอเค ไม่ได้มีปัญหาอะไร เป็นจมูกเกาหลี ซึ่งมันก็สวย แต่มันสวยได้อีกค่ะ <laughs> ไปทำศัลยกรรมจีนมาเรียบร้อย มีตา จมูก ร้อยไหม จะดูดไขมันช่วงต้นแขน แล้วก็ดูดหน้าท้อง แล้วก็เอาไขมันตรงนี้มาเติมไหล่ เติมหน้าอก สะโพกก็เติมไขมันด้วยเหมือนกันค่ะ ดูดให้เอวมันคอด แล้วก็ทำร่องสิบเอ็ดด้วย
คราวที่แล้วที่พี่เจอนี่พี่ก็พี่ก็ว่าเขาสวยแล้วนะ
<laughs> แต่มันสวยได้อีกค่ะ ไปทำศัลยกรรมจีนมาเรียบร้อย หน้านั้นรอบที่แล้วอ่ะมีแค่ร้อยไหมอย่างเดียวหนูเคยทำโครงหน้าที่เกาหลีมาหน้าก็มีความหย่อนคล้อยค่ะ
จริงๆเคยไปร้อย
แต่ว่าอายุยังไม่เยอะถึงขนาดที่จะต้องไปผ่าตัดดึงหน้า
ดึง
ซึ่งที่จีนเขาก็มีความเชื่อว่าถ้าเราผ่าตัดดึงหน้าบ่อยๆ มันไม่ดี มันจะเกิดผังผืดภายใน เขาก็จะนิยมร้อยไหมกัน แล้วก็ไหมที่จีนก็จะเป็นไหมโปรตีนจะแตกต่างกับไหมทั่วไป คือจะช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนอิลาสตินของเราด้วย ทำให้ทำไปสักพักเนี่ยใบหน้าเราก็จะยกขึ้นแบบธรรมชาติด้วยค่ะ ตัววิธีการร้อยที่จีนเขาจะร้อยเป็นเส้นสั้นๆนะคะ เล็กๆ ฉะนั้นจะช่วยแบบแก้ปัญหาได้ตรงจุดมากกว่า มันจะไม่ได้เป็นเส้นยาวๆแล้วก็ดึงไปเลยแบบนี้ มันจะเป็นเส้นสั้นๆ บางคนมีปัญหาแค่ตรงนี้ ก็จะร้อยดึงแค่ตรงนี้ ตรงนี้ก็อาจจะไม่ได้ไปยุ่งกับเขา หรือบางคนตรงนี้โอเคละสวยละ แต่ว่ามีปัญหาเรื่องกรอบหน้าก็ร้อยตรงนี้ คือเทคนิคการร้อยก็จะแตกต่างกันค่ะ ได้ผลมากก็คือกรอบหน้าก็คือชัดมาก แล้วก็หน้าก็ดูเล็กลงกระชับ แต่ว่าไม่ได้เป็นแบบหน้าวีหน้ายุงเลย เพราะที่จีนเขาจะชอบหน้าแบบกลมๆโค้งๆอย่างเงี้ยค่ะ เขารู้สึกว่าหน้ามันเด็กมากกว่าหน้าแหลมๆ ตากับจมูกหนูทำพร้อมๆกันเลยค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้ตากันหนูเป็นตาเกาหลีจมูกเกาหลีเป็นยังไงฮะทำไมถึงอยากแก้
ใช่ อืม ก็คือจริงๆตาอันเดิมอะโอเค ไม่ได้มีปัญหาอะไร เพียงแต่ว่าหนูมีปัญหาเรื่องแบบตาตก หนูอยากให้ตามันโตกว่านี้ แต่ว่าด้วยความที่ตอนทำเกาหลีอะค่ะ หนูเปิดหมดแล้ว เปิดหางตา เปิดอะไรหมดแล้ว มัน มันไปไม่ได้แล้ว หมายถึงว่าที่อื่นอะเขาทำให้หนูไม่ได้แล้ว แต่ที่จีนเขามีแบบนวัตกรรมอย่างอื่นอีก ก็คือเป็นการกรีด เขาเรียกกรีด fox eye ค่ะ เหมือนกรีดให้เป็นหางตายกเหมือนตาจิ้งจอกอย่างเงี้ย มันจะช่วยทำให้ตาเราดูโตขึ้นแบบเปิดตาขึ้นไป โดยที่เราจะไม่ต้องไปยุ่งกับหางตาหรืออะไรเปิดไปเยอะ หลายๆคนอาจจะกลัวว่า เอ้ย ถ้าเราเปิดหางตาเปิดตาให้มันกว้างๆให้เห็นลูกตาเยอะตาจะแห้งหรือเปล่า แต่การทำตาเทคนิคจีนอันเนี้ยจะไม่ได้ไปยุ่งกับตัวลูกตาเลย แต่มันจะเป็นการเหมือนกับกรีดให้เส้นพับตาเรามันยาวขึ้นแล้วก็ยกขึ้นไป เป็นการหลอกตาให้ตาเนี่ยดูโตแล้วก็ยาวขึ้นค่ะ ส่วนของตาหนูจริงๆทำแค่กรีดตรงกลางยาวไปนิดเดียวใช้เวลาแป๊บเดียวแล้วก็สวยเลย แทบไม่บวมช้ำเลย คราวที่แล้วอ่ะเป็นจมูกเกาหลี ซึ่งมันก็สวย มันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย เพียงแต่ว่าเราอยากทำเพราะว่าเราอยากให้ลูกค้ารู้สึกมั่นใจด้วยว่า เอ้ย ตัวเราเองก็ทำนะ จมูกของเก่าหนูก็เป็นใช้เป็นซี่โครงตัวเอง แล้วก็ใช้เป็นซิลิโคนตรงช่วงนี้ค่ะ ของที่จีนเขาจะนิยมใช้ Gore-Tex แล้วก็ตรงปลายอ่ะของหนูไม่ได้ใช้ซี่โครงรอบนี้หนูใช้เป็นวัสดุทดแทนซี่โครงชื่อ Super Rib จะใช้ร่วมกับกระดูกหลังหู ตัว Super Rib ก็เป็นวัสดุที่นิยมในจีนเหมือนกัน เพราะว่าให้ความแข็งแรงทนทานเท่ากับซี่โครงเลย เพราะว่าการใช้ซี่โครงรองปลายอ่ะมันจะทำให้จมูกแบบแข็งแรงอะค่ะปลายไม่ตกปลายไม่ยุบแบบเนี้ย ตัวนี้ก็แบบเป็นเป็นวัสดุที่ทดแทนได้ ลักษณะก็คือเราจะวาง Gore-Tex หรือซิลิโคนตรงนี้ แล้วก็ตรงปลายอะค่ะ เราจะใช้ตัวแบบ Super Rib มันจะมีซี่โครง Super Rib หรือว่าหลังหูมาวางดันตรงนี้เพื่อให้ปลายมันยกขึ้น
ตรงสันนี่เขาจะเขาจะเป็นฮัมอยู่แล้ว
ค่ะ เขาก็จะเหลาให้มันเป็นฮัมหนูชอบความธรรมชาติของเขา
เขาจะเหลาเป็น
ถ้ามันจะมีฮัม
เออมันมีฮัมจริง
ใช่ แล้วก็ปลายก็จะยกขึ้น จมูกมันก็จะดูธรรมชาติ มันจะไม่แบบตรงหรือทื่อเกินไปแบบว่าเป็นแท่งเป็นเป็นแบบตรงๆอย่างเงี้ย มันก็จะมีความเป็นธรรมชาติอย่างเงี้ยค่ะ หนูพักประมาณสองอาทิตย์ แล้วหลังจากนั้นหนูก็ไปดูดไขมันต่อ ที่จีนเขาจะมีการเรียกว่าดูดไขมันปั้นหุ่นนะคะ ก็คือบางคนเนี่ยผอมแต่ว่าทรวดทรงไม่ได้ เหมือนหุ่นเก่าของหนูอะค่ะ จะเป็นคน
ๆมันตรงๆพี่จำได้
ใช่ จะเป็นคนตรงๆ จะไหล่แคบ แล้วก็แบบจะไปใหญ่ที่สะโพก
เออ
เอวหนูจะค่อนข้างหนา คือต่อให้เราผอมอะเอวเรามันไม่คอด ก็ทำยังไงมันก็ไม่คอด
เออ
แล้วก็ไม่มีหน้าอกด้วย รอบนี้หนูก็จะดูดไขมันช่วงต้นแขน แล้วก็ดูดหน้าท้อง แล้วก็เอาไขมันตรงนี้มาเติมไหล่ ให้ไหล่มันกว้าง มันสวยแบบเนี้ย จากหุ่นเรามันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นสมส่วนแบบนี้ ก็คือไหล่กว้าง แล้วก็เอามาเติมหน้าอก แล้วก็ตรงนี้ก็จะดูดให้เอวมันคอดไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็ทำร่องสิบเอ็ดด้วย สะโพกก็เติมไขมันด้วยเหมือนกันค่ะ หนึ่งถึงสอง วันแรกค่ะ หนูจะต้องนอนอยู่เฉยๆบนเตียง ห้ามลุก ห้ามนั่ง ห้ามขยับเลย ก็คือเหมือนกับใช้สาย
แล้วจะเออเยี่ยว
ก็ใช้สายสวนปัสสาวะ ใช่ แต่ว่าไม่ไม่ได้ขับถ่าย ด้วยความที่เราไม่ได้ดูดอย่างเดียว เราแบบปั้นหุ่นด้วยเนาะ ตัวไขมันตัวอะไรที่เขาจัดเรียงมา มันจะมันจะก็ต้องรอเวลาเข้าที่
แล้วมันจะต้องแบบใส่อะไรให้มัน
หนูใส่ชุดกระชับ ต้องใส่ชุดกระชับตลอด จริงๆอ่ะตอนนี้ก็ยังต้องใส่ คือต้องใส่หนึ่งเดือน ตอนกลางคืนก็ยังใส่นอนอยู่ค่ะ หนูทำศัลยกรรมมาเยอะมาก หนูทำตา จมูก โครงหน้าทำทุกอย่าง คือสำหรับหนูหนูรู้สึกว่าเฉยๆ ไม่ไม่ค่อยเจ็บมากทนได้ แต่ดูดไขมันอ่ะเจ็บมาก เป็นอะไรที่เจ็บที่สุดในชีวิต คือมันไม่ได้เจ็บตอนดูดนะคะ ตอนออกมาจากห้องพักฟื้นอะหนูเจ็บมาก หนูแบบรู้สึกว่าไม่ทำอีกแล้ว ถ้ามีคนจ้างล้านหนึ่งหนูก็ไม่ทำแล้ว แต่พอมันเข้าที่แล้วส่องกระจกอะรู้สึกว่าคุ้มมาก
เพิ่งทำเมื่อเดือนที่แล้ว
ค่ะ
ทำไมมันยุบได้เร็วอะไรขนาดนี้คะ
อืมก็ที่จีนอย่างจมูกอะค่ะเขาจะมีการใช้แบบสาย drain เนาะมันก็จะทำให้เราอะ drain เลือดที่คั่งอยู่ได้ไวขึ้นแล้วก็หายบวมไวขึ้นแล้วก็ที่จีนเขาก็จะมีเหมือนกับคำแนะนำอะไรหลายๆอย่างเช่นการงดอาหารหรือว่าการที่แบบเขาทำเสร็จแล้วเขาก็ให้เราเดินเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะจะไม่ให้นอนอยู่เฉยๆถ้าเป็นเรื่องตาของกับจมูกนะก็จะทำให้หายบวมไวยิ่งขึ้นค่ะแล้วก็ที่จีนเขาจะไม่นิยมกินยาพอทำเสร็จแล้วเขาก็จะมาให้ยาแก้อักเสบเป็นน้ำเกลือแบบนี้แทนในช่วงแบบประมาณห้าวันแรกหลังทำอะค่ะ อันนี้เราก็จะหมดปัญหาเรื่องติดเชื้อแล้วก็แบบความลดบวมอะไรเงี้ยก็ลดบวมไวด้วย
ทำไมมาติดใจอะไรจีนนะ
อย่างแรกคือหนูชอบความความ detail ของจีนนะคะ คือเขาจะมีอะไรแบบเล็กๆน้อยๆที่มันต่างกับที่อื่นอย่างเช่นจมูกอย่างเงี้ย ที่อื่นก็อาจจะมีแค่เสริมจมูกตัดปีกจมูกใช่ไหมคะ ที่จีนเขาจะมี detail เช่นเสริมจมูกทำ hump พับปีกจมูก แต่งรูจมูกด้วยซี่โครงตัวเอง เสริมฐานจมูก คือ detail เขาเยอะมากเพื่อจะแก้ไขปัญหาจมูกให้มันแบบสวย อย่างตาก็จะมีหลายอย่างแบบเปิดหัวตา ปิดหัวตาแบบดึงล่างตากดล่างตาทำตาจิ้งจอกเติมไขมันเติมไขมันก็ยังมีหลายอย่างเช่นเติมไขมันหน้าท้องเติมไขมันจากสะดือเติมไขมันจากต้นขาไขมันตรงสะดือค่ะจะเป็นเหมือนกับโมเลกุลเขาจะใกล้เคียงกับบริเวณกระบอกตาที่สุดฉะนั้นพอเติมมาแล้วจะเป็นธรรมชาติแล้วก็ติดดีกว่าสวยกว่าแล้วก็แผลมันก็เล็กอะค่ะมันซ่อนอยู่ในสะดืออย่างทำ dolly eye อย่างเงี้ยค่ะที่ไทยก็อาจจะฉีดเนาะหรือว่าอาจจะเป็นการเสริมด้วยแบบเนื้อเยื่อเทียมอะไรเงี้ยที่จีนก็จะมีทำจากก้นกบทำจากเนื้อเยื่อหลังหูคือ detail เขาเยอะหนูรู้สึกว่านวัตกรรมหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมันมันล้ำมากกว่าประเทศอื่นๆ
หนูไม่ติดศัลยกรรมใช่ไหม
<laughs> หนูคิดว่าไม่นะ หนูก็คิดว่าทำเท่านี้แหละตอนนี้โอเคแล้วเพียงแต่ว่าที่หนูทำติดติดกันอ่ะมันเกิดจากว่าเราดูแลลูกค้าตลอดมันมีลูกค้าอยู่ที่จีนตลอดฉะนั้นเนี่ยถ้าช่วงไหนหนูว่างอ่ะหนูต้องรีบทำเลยเพราะไม่งั้นหนูจะ
ดีจัง
ไม่ไม่สามารถไปดูแลลูกค้าได้เพราะว่าหนูดูดูลูกค้าเองทุกเคสค่ะหนึ่งมันเป็นงานของเราด้วยอย่างที่บอกว่าจริงๆอ่ะตัวหนูไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาเรื่องแบบว่ารู้สึกว่าไม่สวยเพราะที่ทำมาจากที่เกาหลีมันก็ก็โอเคดีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าหนึ่งคือเราทำตรงนี้เราก็ไม่อยากให้ลูกค้ามีความสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเราถึงไม่ทำนะหรือเรามันดีจริงหรือเปล่านะการที่เราทำเองด้วยมันก็เป็นเครื่องการันตีให้ลูกค้าว่าเอ้ยขนาดเรายังทำเองเลยฉะนั้นที่จีนก็คือปลอดภัยไว้ใจได้
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ